สวัสดีครับทุกคนผม Thada Rubik นะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะถามทุกคนนะครับว่าเคยเป็นแบบผมไหมครับที่เราเล่นรูบิคไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำยานะครับที่เราได้ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็เริ่มแห้งลงเรื่อยๆครับจนทำให้รูบิคเราเนี่ยแห้งมากๆนะครับแบบรูบิคที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับลองฟังเสียงครับ มันแห้งมากๆเลยนะครับลูกนี้นะครับถ้าทุกคนได้ฟังเสียงเนี่ยก็จะรู้ได้เลยนะครับว่ามันแห้งมากๆครับคือข้างในเนี่ยมันแห้งนะครับน้ำยามันก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีกุญแจสำคัญนะครับที่จะมาเป็นตัวแก้ปัญหาปัญหานี้ออกไปนะครับซึ่งก็คือนี่ครับ จริง อันนี้นะครับก็คือ lube นะครับหรือเป็น premium lube ของทาง Cubicle นะครับหรือเรียกว่า Lubicle Black นะครับซึ่งน้ำยาเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมก็น้ำยานี้นะครับค่อนข้างแตกต่างจากน้ำยาก่อนๆที่ผมเคยรีวิวนะครับผม ผมนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะน้ำยานี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากน้ำยาอื่นๆนะครับผมโอเคนะครับน้ำยานี้มันจะดีอย่างที่ผมพูดไหมก็เดี๋ยวเราไป รับชมกันเลยครับ ไปเลย โอเคนะครับทุกคนก็อย่างที่ผมได้บอกทุกคนไปนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับก็คือ Lubicle Black นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางร้าน CuteCube นะครับที่ทำการส่งเจ้า Lube อันนี้มาให้ผมรีวิวและทดลองใช้นะครับผมซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อก่อนนะครับในอดีตเนี่ยที่เราอยากได้ lube ดีๆมาใช้เนี่ยเราก็ต้องทำการสั่งจากอเมริกาซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับมันก็แบบโอนเงินไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้นะครับแล้วมันก็แบบต้องใช้เป็นพวก Visa Card Mastercard อะไรในการในการจ่ายอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องรอของ shipment ที่ค่อนข้างนานนะครับแต่ณตอนนี้นะครับเราสามารถสั่งได้ในเว็บไทยแล้วนะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ lube ต่างๆก็สามารถกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์นะครับของร้าน CuteCube นะครับซึ่ง lube นี้นะครับก็มีขายในร้านเช่นกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคุณสมบัติของ lube นี้แล้วมาดูว่าการใช้จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับก็ lube นี้นะครับมีชื่อว่า Lubicle Black นะครับเป็น Premium Lube นะครับจาก cubicle dot U S นั่นเองนะครับผมก็นะครับข้างในนะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับก็อันนี้นะครับเป็นใบนะครับเหมือนใบชื่อธรรมดาใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ธรรมดาครับ Leave before use นะครับทุกคนเห็นไหมครับข้างล่างมีอยู่นะครับอ่าข้างหลังนะครับ อ่ามี instructions มาให้นะครับสรุปคร่าวๆให้ฟังเลยว่า lube นี้นะครับมันเป็น lube ที่มันไม่ใช่ water based lube นะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่า lube นี้นะครับอยากให้ทุกคนดูให้จบเพราะว่ามันไม่เหมือน lube อื่นๆนะครับ lube ที่ผมเคยรีวิวไปให้ทุกคนดูในช่องของผมเนี่ยมันเป็น water based lube ใช่ไหมอ่าที่มันเป็นแบบอย่างเช่น Adheron Light หรือว่า Lubest เนี่ยก็เป็น water based lube แต่นี้ไม่ใช่ water based lube ครับอันนี้เรียกว่า metal based lube นะครับซึ่งก็คือมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ผมเคยรีวิวไปใช่ไหมนั่นแหละผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมแล้วก็ Lube นี้นะครับออกแบบมานะครับสำหรับ Metal to Metal และ Metal to Plastic นะครับแปลว่าอะไรนะครับ Metal to Metal และ Metal to Plastic นะครับก็คือเราจำเป็นที่จะต้อง หยอดเข้าไปตรงนี้นะครับก็คือสกรูนะครับอ่าด้านบนนะครับเราไม่สามารถที่จะหยอดตรงนี้ได้นะครับตรงที่มันเป็นชิ้นสัมผัสระหว่างพลาสติกกับพลาสติกนะครับเขาไม่ได้ ออกแบบมาให้มันใช้พลาสติกกับพลาสติกนะครับโอเคเดี๋ยววิธีการใส่เนี่ยผมจะทำให้ดูด้วยในคลิปนี้นะครับผมก็และที่สำคัญนะครับเขามีคำเตือนมาให้ว่า lube นี้นะครับเป็น lube ที่มีคราบที่ติดมันค่อนข้างนานนะครับซึ่งผมก็ไปดูข้อมูลจากต่างประเทศมาด้วยนะครับจากเอ่อ channel ต่างประเทศเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ามันติดมืออ่ะมันก็เหมือนแบบติดไปประมาณ four weeks นะครับหรือประมาณหนึ่งแบบเป็นอาทิตย์อะนะครับซึ่งเราควรที่จะเก็บให้ห่างจากผิวหนังนะครับควรจะอยู่ห่างจากผิวหนังแล้วก็เสื้อผ้านะครับเพื่อป้องกันการติดของคราบนะครับเราก็ควรที่จะเก็บให้ห่างจากผิวหนังและถ้าโดนมือเมื่อไหร่นะครับเราควรที่จะล้างโดยสบู่ให้ไวที่สุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแต่นะครับมันมีอันตรายอย่างนี้แล้วมันควรใช้ไหมนะครับก็ทาง The Cubicle เขาก็ได้ให้ถุงมือมาด้วยนะครับอ่าถุงมือมาตอนใส่เราก็ควรใส่ถุงมือป้องกันมือตัวเองให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้โดนผิวหนังนะครับผมอ่าอันนี้นะครับเป็นถุงมือนะครับก็ผมวางไว้ก่อนนะครับเขาให้มาสองข้างนะก็คือหนึ่งคู่นั่นเองนะครับแล้วก็ในถุงนะครับก็มีเจ้า lube นะครับมาให้อันนี้เป็นถุงซิปล็อกนะครับ แล้วก็มีอีกสองอย่างนะครับที่ให้มาก็คืออันนี้นะครับเป็นจุกปลายนะครับใส่กับเจ้า syringe นี้นะครับหรือเป็น lube เนี้ยใส่เข้าไปเราก็จะควบคุมการใส่น้ำยาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับเป็นจุกปลายแดงๆนะครับไว้ไว้สำหรับปิดนะครับอ่าเราปิดไว้เพื่อไม่ให้มันมี lube ออกมาไหลรั่วออกมาข้างนอกนะครับซึ่งผมว่าวัสดุนี้มันมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับก็คือเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดไว้นะครับไม่ให้มันออกมานะครับสำคัญนะอันนี้สำคัญอย่าทำหายเลยนะครับโอเคนะครับก็เนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นพระเอกที่เราจะมาทำการรีวิวในวันนี้นะครับโอเคนะครับก็คุณสมบัติและความสามารถของ lube นี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับก็เรามาเริ่มที่สเปคของอันนี้ก่อนดีกว่านะครับสเปคอันนี้นะครับที่เขาเคลมมานะครับมันเหมือนเป็นแบบเด่นทางด้าน super low friction นะครับเหมือนเป็นการที่เราจะช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างการบิดได้นะครับผมถ้าความคิดผมนะเพราะว่ามันที่มันช่วยลดแรงได้เนี่ยเพราะว่ามันจะใส่เข้าไปที่ metal ตรงสกรูนะครับตรงคอกับสกรูเนี่ยมันจะช่วยลดแรงเสียดทานได้เยอะมากนะครับแล้วก็เหมือนมันจะมีจุดเด่นในเรื่องของความ smooth นะครับเพราะว่าในรีวิวที่ทุกคนได้ทำการรีวิวเนี่ยก็คือมันจะช่วยเพิ่มความ smooth ในการบิดได้ดีมากๆนะครับโอเคนะครับแล้วลูกวันนี้นะครับที่ผมจะใช้ในการทดลองนะครับก็คืออันนี้นะครับอันนี้นะครับเป็น เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส สอง นะครับซึ่งนานมากนะลูกนี้นานมากๆผมรีวิวไปปีที่แล้วนะครับก็คือมันแห้งมากนะครับแล้ว cutting ก็แทบน้อยมากแล้วตอนนี้คือมันแห้งมากนะครับแห้งมากจริงๆนะครับโอเคนะครับก็ไม่รอช้าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนอื่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับให้เราทำการแกะรูบิกของเราออกมาก่อนนะครับ แกะออกมาให้หมดเลยนะครับ ต้องชำแหละออกมาก่อน <laughs> นะครับ ชอบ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 นะครับชอบชอบ เรียบร้อยครับ ผมได้ทำการชำแหละออกมาเรียบร้อยแล้วครับผมอ่านะครับ นี่ครับ ให้มันเหลือแต่ชิ้นคอข้างในนะครับ หรือเป็นแกนกลางข้างในนั่นเองนะครับ เป็นแก่นข้างในเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขอโฟกัสก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้มันเหลือแต่ชิ้นข้างในอย่างนี้ แล้วเราก็ทำการถอด center ออกมาด้วยนะครับ ถอด center ออกมาอ่าถอดมาทุกด้านเลยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับผมได้ทำการแกะ center ของทุกด้านออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องมีนะครับที่เขาไม่ได้ให้มาเนี่ยผมคิดว่าที่ควรจะมีนะครับ ควรจะเป็นทิชชู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบทิชชู่ก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง โอเคครับทุกคนได้มาแล้วครับทิชชู่นะครับ ผมก็หยิบมาสองแผ่นแล้วก็พับไว้นะครับ เพื่อที่ผมจะเอาไว้สำหรับรองนะครับอ่ารองไว้ข้างล่างนะครับรองคอไว้นะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับตอนนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยใช้เลยนะครับ ยังไม่เคยใช้ lube ที่มันเป็น metal base lube แล้วก็ไม่เคยใช้ lube ที่มันเป็น syringe แบบนี้นะครับผมอ่านะครับ เราก็ควรที่จะใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าใส่เข้าไปนะครับ อ่านะครับ ใส่เข้าไปแล้วถุงมือนะครับ ใส่สองข้างเลย อ่าเพื่อความปลอดภัยอย่างที่สุดนะครับ ชวับเรียบร้อยครับ ใส่เสร็จแล้วสองข้างนะครับอ่าคราวนี้แหละครับ เรามาเริ่มปฏิบัติการกันดีกว่านะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็คือชิ้นคอข้างในนะครับ ที่ที่เราจะต้องใส่เจ้า lube นี้เข้าไปนะครับ คือตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ ตรงชิ้นนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาเขียวๆจิ้มหน่อยนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราต้องใส่นะครับอ่าและอีกตรงนึงนะครับก็คือเราดันคอขึ้นมานะครับดันชิ้น center ขึ้นมาแล้วเรานี่ครับตรงเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นเหล็กข้างใต้เนี่ยครับ อ่าตรงที่เป็นเหล็กข้างใต้เนี่ยเราต้องใส่เข้าไปนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่ใส่ด้านละหนึ่งหยดนะครับ หรือสองหยดเข้าไปนะครับ small drop นะครับเขาบอกมามานี้ก็คือผมว่าประมาณ ผมจะใส่เข้าไปสักหนึ่งหยดแบบเล็ก ๆ เข้าไปนะครับ เพราะว่ามันก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่เข้าไปทั้งหก center ผมว่าไปด้านละหยด ผมว่าน่าจะกำลังดีนะครับ อ่าหมุนออกมาก่อนนะครับ หมุนออกมานะครับแล้ววางไว้นะครับสีดำนี้ แล้วใส่ไอ้เขียวๆนี้เข้าไปแทนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วหมุนครับ ให้แน่นนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเอานี้วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เอาแบบชัดๆใกล้ๆเลย อ่า มาเรามาเห็นพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มหยอดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอันนี้ครับฉีดลงไปที่ทิชชู่ก่อนนิดนึงครับเพื่อ test นะครับ test ว่า lube มันออกมาประมาณไหนนะ อ่าเนี่ยฮะโอเค ตอนนี้มันเต็มหลอดแล้ว ผมก็ไม่ฉีดลงทิชชู่ก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ที่ปลายหลอดแล้วนะครับ นี่นะ ทุกคนดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกตก มือสั่น มือสั่น อ่า ค่อยๆนะครับ ฉีดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันสัมผัสกันระหว่างสกรูกับพลาสติกนะครับ small drop นะ ต้องใจเย็นนะ เรียบร้อยครับ ผมใส่เข้าไปแล้วครับ small drop มากนะฮะ small drop มาก โอเค ต่อไปนะครับ ดันข้างในนะครับ แล้วใส่เข้าไปนะครับ โอเค ทุกคนรอดู โอเคมัน small drop มากอะผมใส่เข้าไป <laughs> small drop มากนะครับโอเคเดี๋ยวด้านนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับถุงมือมันก็จะช่วยกันมือเราจากเจ้า lube นี้ได้นะครับโอเคไปด้านต่อไปนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตรงปลายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเปิดนะครับเราก็เอาทิชชู่นะครับที่เราเอามาเนี่ยเช็ดเข้าไปนะครับตรงปลายนะฮะ เช็ดออกนะครับเสร็จปุ๊บพอเราเช็ดเสร็จนะครับเช็ดให้สะอาดนะทุกคนผมย้ำว่าเช็ดให้สะอาดนะเอาไอ้แดงๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะที่เขาให้มานะแดงๆเนี่ยเห็นไหมอ่าใส่เข้าไปครับ ใส่แล้วดันจุกให้แน่นนะ เพื่อที่มันจะไม่ออกมานะครับแล้วก็ <laughs> ตอนนี้ใส่ใส่จุกเข้าไปแล้วทุกคนอย่าไปกดตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะพรุดออกมานะแต่คืออันนี้มันมันกันได้นะแต่ว่าอย่าไปบีบนะครับอย่าไปบีบถ้าเราบีบยังไงมันก็กันไว้ได้นะครับอันนี้มันจะกันพวกแบบเล็กๆน้อยๆได้อยู่แล้วนะครับโอเค วางไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับผมคิดว่าเราควรที่จะประกอบพวกชิ้น corner ชิ้น edge เข้าไปก่อนที่เราจะใส่พวกชิ้น center นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ center เข้าไปเนี่ยมันจะดัน center ออกมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพบเจอมานะครับพบเจอมาจากการที่ประกอบรูบิกบ่อยๆนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราควรที่จะดึงทิชชู่แผ่นที่มันเปิดออกไปก่อนนะครับ ผมเอามาสองแผ่นพอดีนะครับอีกแผ่นหนึ่งนะครับเอาไว้ standby สำหรับเช็ดมือนะครับถุงมือนะครับเอาออกเลยนะครับอ่าเอาออกเลยนะครับครับผมคิดว่าเราไม่ควรเอามาใช้ใหม่นะถ้าเราจะใส่ใหม่เราก็ควรที่จะใช้อันใหม่ดีกว่านะครับมันควรมันน่าจะปลอดภัยมากกว่านี้นะครับถอดออกอย่างระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับที่มือผมมันก็จะไม่มีอะไรเปิดเลยนะครับผมเห็นไหม อ่าที่มันเปิดที่ที่ถุงที่ถุงมือเมื่อกี้มันก็ไม่เปิดอะไรที่มือผมเลยนะเห็นไหมโอเคนะครับก็นี่แหละครับคือความที่เราควรที่จะต้องใส่เจ้าถุงมือไว้นะครับถุงมือนะครับผมก็จะเอาไปทิ้งเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอซูมเอาก่อนโอเคนะครับก็นี่แหละครับประมาณนี้นะครับการใส่นะครับต่อไปการประกอบกับนะครับประกอบกับอย่างระมัดระวังนะครับผมผมนะครับเทคนิคหลักเลยผมจะดึงเอ่อชิ้น edge อันไหนมาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเอาเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ใส่ center นะครับกลับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ มันจะได้มีตัวค้ำนะครับตัวค้ำที่คือตัวค้ำ center ไว้นะไม่งั้น center มันก็จะดันออกมาเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับพอเราได้อันนี้มาใช่ไหมเราก็หาชิ้น edge ที่มันตรงกันนะครับเอ้ยชิ้น corner ที่มันตรงกับสีที่เราใส่มาเมื่อกี้นะครับ การประกอบรูบิกกลับไม่ยากนะครับแต่เราต้องจับไว้ดีๆนะครับอ่านี่ครับประมาณนี้ ฟ้าบ ต่อไปน้ำเงินนะฮะ โอเคได้แล้วนะครับได้มาบล็อกหนึ่งแล้วก็ง่ายแล้วนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราทำการประกอบรูบิกกลับมาเป็นรูปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราทำต่อไปควรจะไปล้างมือนะครับแล้วก็เช็ดมือให้เรียบร้อยนะครับเช็ดรูบิกให้เรียบร้อยนะครับและเก็บ lube ให้เป็นที่นะครับผมก็นี่แหละครับก็เป็นที่เสร็จสิ้นนะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือเราควรทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับควรใส่ถุงมือนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็สำคัญคือบีบบีบน้อยๆนะครับอ่าอย่าบีบแรงนะตอนนี้นะครับก็รูบิกลูกนี้คือลูกที่ทำการ lube มาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองบิดนะครับว่ามันจะแตกต่างจากเดิมไหมนะครับ โอ้โหมาแล้วครับความรู้สึกเริ่มมาแล้วครับ ด้านนี้ speed ได้ดีมากครับ ผมว่ามันลื่นขึ้นนะครับมันให้ความนุ่มที่มากกว่าเดิมนะครับมากกว่าตอนแรกที่มันแบบแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ นะครับผมว่ามันดีขึ้นนะครับทุกคนคือผมรู้สึกว่าทำไมมันถึงดีขึ้นเพราะว่าไอ้เจ้า lube เนี่ยผมทำการใส่เข้าไปที่สกรูโดยตรงนะครับมันก็ให้ความนุ่มมากขึ้นนะครับในการสัมผัสเนี่ยมันมันรู้สึกได้เลยว่ามันลื่นขึ้นนะครับผม เนี่ยครับทุกคนรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันแบบเฮ้ยมันนุ่มขึ้นนะ เนี่ยครับ ใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับทุกคนถ้าทุกคนอยากที่จะให้มันเต็มประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยผมว่าทุกคนควรที่จะทำความสะอาดตรงนี้นะครับชิ้น corner กับชิ้น edge นะครับที่เราจะ ให้มันแบบดีประสิทธิภาพที่สุดแต่ผมเนี่ยไม่ได้เช็ดนะครับมันก็เลยยัง มีความรู้สึก ที่มันยังแบบ <laughs> เป็นคราบตรงนี้อยู่นะครับแต่มันรู้สึกดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะนะครับมันแบบ มันสร้างความแตกต่างจากตอนแรกได้นะครับสร้างความแตกต่างใน feeling ได้นะครับสำหรับผมนะ ในลูกนี้ก็ผมว่ามันแบบ กู๊ดนะ เนี่ยครับคือมันให้ความนุ่มนะครับเด่นชัดที่สุดเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่า Lubicle Black นะครับก็คือเราใส่เพื่อที่จะให้ข้างในเนี่ยมันมีความนุ่มนะครับแล้วผมนะครับถ้าเป็นผมส่วนตัวนะเดี๋ยวผมจะลองนะครับก็คือใส่ Lubicle Black แล้วก็จะบวกกับ Water Based Lube ที่มันสามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับแล้วใส่ ดี เอ็น เอ็ม เข้าไปนะครับคือผมว่ามันน่าจะก๊อตเลยนะ ดีเลยนะครับผม นะครับ โอเคนะครับก็บทสรุปของวันนี้นะครับเจ้า Lubicle Black นะครับก็ทำให้ผมพอใจอย่างมากนะครับเจ้า Metal Base Lube อันนี้นะครับมันต้องทำการนะครับใส่เข้าไปโดยตรงที่ตรงสกรูนะครับหรือ Metal to Metal หรือ Metal to Plastic นั่นเองนะครับผมมีผลมีผลโดยตรงนะครับกับการบิดของรูบิกนะครับมันก็ทำให้รูบิกเรา smooth ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็การใส่ของผมผมรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับสำหรับผมเลยนะข้อสำคัญนะครับเราควรที่จะให้ความปลอดภัยในการใส่มากที่สุดนะครับคือเราควรจะมีถุงมือนะครับผมก็ถ้าเราสั่งมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็มีถุงมือมาให้ในแพ็กเกจมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วเวลาเราใช้เสร็จก็ควรที่จะปิดป้องกันไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมและเก็บไว้ให้ห่างจากเสื้อผ้าแล้วก็เก็บไว้ให้ห่างจากผิวหนังมากที่สุดนะครับผมก็นี่แหละครับประมาณนี้นะครับใครที่สนใจ Lubicle Black นะครับสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับมีลิงก์ให้นะครับราคาของเจ้า Lubicle Black นะครับมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนตัวถามว่าแพงไหมนะครับราคาสำหรับผมนะครับสำหรับถ้าเป็น lube นะผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับแต่มันก็เป็น premium lube นะครับ มันไม่ใช่น้ำยาที่แบบว่าแบบไม่ใช่เอาพวกน้ำมันอะไรมาใส่ปกติ แต่มันเป็นมันเป็นการคิดค้นนะครับ อันนี้คือการคิดค้นของ Cubicle เลยนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเอาน้ำอะไรมาปกติมาทำนะครับ มันไม่ใช่แบบ เอาอะไรมั่วๆมาทำนะครับ มันเป็นการคิดค้นการทดลองของเขานะครับ เพื่อที่จะออกมาเป็นสารแบบนี้แล้วใส่เข้าไปมันทำให้เกิดความลื่นนะครับผมก็ผมว่ามันก็คุ้มค่านะครับ ถ้าใครที่จะซื้อไปแล้วก็ใส่นะครับ มันก็ไม่ได้หมดไวๆนะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่บ่อยๆนะครับ Metal Base Lube นะครับ เราก็ไม่ควรใส่บ่อยนะครับ เราควรที่จะนานๆทีใส่นานๆทีใส่อย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาการเวลาที่เราจะใส่เราก็ควรที่จะปกป้องมือของเราโดยการใส่ถุงมือนะครับ มันก็จะอาจจะแบบยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าถามว่าถ้าเต็มสิบเนี่ยผมให้เท่าไหร่นะครับ ผมให้เก้าเต็มสิบนะครับหนึ่งคะแนนผมขอหักจากแบบว่าความยุ่งยากในการใส่นะครับ เพราะว่าแบบเวลาเราจะใส่เราก็ต้องใส่ถุงมือ แบบว่าเตรียมของอะไรประมาณนี้มันผมก็เลยตัดคะแนนอันนี้ออกไปนะ แต่ถ้าถามว่าดีไหมเรื่องของคุณภาพผมให้เต็มเลยนะครับ แต่ถ้าโดยรวมนะครับ โดยรวมผมให้เก้าเต็มสิบเนื่องจากมันมีความยุ่งยากในการใส่นิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ Lubicle Black ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมีลิงก์ให้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม และถ้าใครสนใจ lube อื่นๆนะครับที่เป็น premium lube นะครับจากทาง Cubicle เนี่ยสามารถดูได้ที่ CuteCube นะครับ เพราะว่าร้านนี้นะครับนำเข้านะครับ premium lube จาก Cubicle มาหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้ครับเร็วๆนี้นะครับทุกคนรอดูได้เลยนะครับว่าการที่เราจะ lube แบบแชมป์รูบิกระดับโลกเนี่ยแต่ผมยังไม่บอกนะว่าใครนะครับ ก็เขาจะ lube ยังไงนะครับ และมีวิธีการ lube ยังไงต้องใช้ lube อะไรบ้าง เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว